สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับรายการรอบรั้วโรงเรียน ทาง เอ็ม ที Cable ที วี เช่นเคยนะคะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชราพรศรีพลไกร นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าทับสี่ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งกาฬสินธุ์พิทยาสิทธิ์ค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสกลับมาทำหน้าที่พิธีกร เพื่อนำเสนอเรื่องราวดีๆอีกแล้วนะคะ ซึ่งครั้งนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปลูกฝัง และส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม นั่นคือกิจกรรมการเข้าค่ายแห่งความสุข ท่ามกลางธรรมชาติที่งดงาม ณ เฮือนสวนดอนธรรม จังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ และในรายการวันนี้ หนูก็มีภาพและบรรยากาศที่น่าประทับใจ เต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุข มาฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ จะน่าติดตามอย่างที่หนูพูดหรือไม่ ไปติดตามชมพร้อมๆกันได้เลยนะคะ เชิญค่ะ
ท่านผู้ชมคะ ทุกท่านคงทราบดีว่า การที่จะปลูกจิตสำนึกให้เกิดขึ้นในตัวผู้เรียน ให้เป็นผู้ที่มีคุณธรรม จริยธรรม มีค่านิยมที่ดีงาม มีความรับผิดชอบ รู้จักการเสียสละ และมีความซื่อสัตย์ในชั้นเรียนนั้น อาจ ไม่เพียงพอที่จะก่อให้เกิดความรู้ ความเข้าใจอย่างถ่องแท้ จึงเป็นหน้าที่ของครูที่จะต้องส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาการกระบวนต่างๆ ให้มีความพร้อม เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง ปฏิบัติเป็นประจำ สม่ำเสมอ จนเกิดทักษะเป็นกิจนิสัย ในการจัดกิจกรรมเข้าค่ายแห่งความสุข โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง เป็นกิจกรรมที่อยู่ในโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมของนักเรียน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีวัตถุประสงค์ ห้า ประการคือ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีค่านิยมที่พึงประสงค์ สอง เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความประพฤติดี มีระเบียบวินัย มีความซื่อสัตย์สุจริต เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน และรู้จักช่วยเหลือตนเองเป็นเบื้องต้น สาม เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ ความสามารถ มีทักษะประสบการณ์ต่างๆ รู้จักการแก้ไขปัญหา และสามารถนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข สี่ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักการทำงานเป็นทีม ห้า ส่งเสริมให้มีความคิดสร้างสรรค์ มีภาวะความเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี รวมทั้งรู้จักการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ทั้งนี้โรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ โดยสำนักการศึกษา กิจกรรมในวันนี้เริ่มต้นที่ผู้อำนวยการโรงเรียน นายประโยชน์คานไสว อ่านรายงานวัตถุประสงค์ต่อประธานในพิธี คือ นายนพสิทธิ์ กุลเจริญวิรัตน์ รองนายกเทศมนตรีด้านการศึกษา หลังจากที่ประธานในพิธีกล่าวเปิดแล้ว คณะวิทยากรก็เริ่มทำกิจกรรมตามลำดับ เป็นการเรียนรู้ที่เพลิดเพลินและสร้างความสุข แก่นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ให้ได้รับสิ่งดีๆ มีทักษะชีวิต สามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ เกิดคุณค่าในชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุขค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะท่านผู้ชม ภาพแห่งการเรียนรู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสนุกสนาน และประสบการณ์ที่มีคุณค่ามากทีเดียวนะคะ หนูขอขอบพระคุณ คุณครูที่ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ มาให้พวกเด็กๆได้มีจิตสำนึก ได้เรียนรู้สิ่งที่ดีๆ และทักษะชีวิตค่ะ หนูขอขอบพระคุณ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งที่ให้โอกาสดีๆแบบนี้อย่างสม่ำเสมอ ขอกราบขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีจรุวัฒน์บุญเพิ่ม และท่านผู้บริหารเทศบาลเมืองทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ท่านคือผู้สนับสนุนทุกเรื่องที่มีประโยชน์แก่เด็กๆ โดยเฉพาะด้านการศึกษาค่ะ มาถึงตรงนี้เวลาก็หมดลงแล้ว คราวหน้ารอบรั้วเทศบาลหนึ่งจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ได้โปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ สำหรับรายการวันนี้ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ